สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่อง Happy Very Nuch นะคะ จะพาไปชมวิวข้างทางระหว่างนั่งรถไฟกลับบ้านนะคะ เราไปดูกันว่าบรรยากาศวิวทิวทัศน์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ หวังว่าคงไม่ดูแล้วไม่เวียนหัวนะคะ ถ้าชอบแนวแนวนี้ก็นุชจะเอามาลงให้บ่อยๆ อันนี้เราแค่มาลองเทสดูว่าเพื่อนๆจะชอบหรือเปล่า คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะคะ แต่ว่าให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปก่อนค่ะส่วนมากวิวก็จะเน้นไปในพวกบรรยากาศของต้นไม้นะคะ ก็มีบ้านเป็นหลังๆบ้างนะคะ นี่ก็เป็นที่คน Sweden เขาคนที่มีบ้านเดี่ยวนะคะ แต่นี่ก็จะเสียภาษีสูงกว่าคนที่อยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ เราจะสังเกตได้ว่าบ้านเขาก็จะเหมือนคล้ายๆบ้านซัมเมอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณลานจอดรถนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอพาร์ตเมนต์นะคะ คนที่อยู่อพาร์ตเมนต์ก็จะภาษีถูกหน่อย ส่วนที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นพวก centrum คือที่มีซื้อของซื้ออะไรได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่โล่งๆหน่อย เขาจะมีพื้นที่ที่เป็นพวกป่าๆเยอะ แต่ว่าพอถึงหน้าซัมเมอร์แล้วต้นไม้พวกนี้จะดูสวยนะคะ ตอนนี้จะดูเหมือนไม่ค่อยมีใบเท่าไหร่ อันนี้ก็เดี๋ยวใกล้จะถึงสถานีที่นุชจะลงแล้วนะคะ คลิปนี้แค่ทดลองนะคะ ก็เลยอาจจะสั้นไปหน่อย แต่ยังไงก็อยากให้ฝากติดตามนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้จะทำมาอีกเยอะๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ